เด็กน้อยคือหลายแท้มึงเนี่ย อื้อหือ พากันเล่นน้ำเป็นตะม่วนแท้ เล่นน้ำอีกแล้ว ป้าเป็นตะม่วนขนาดเลย <laughs> โอ้ หลายขนาดเด็กน้อย ตุ้มตำตุ้มตำ โอเค โอ้ เด็กน้อย พอได้ย่าน ผู้ย่านกล้องก็มี หลายแฮงเด็กน้อยมื้อนี้ <laughs> เพิ่นมาเล่นแบบนี้ซุมื้อปะ บางมื้อ เด็กน้อยแตกสวดๆ อยู่ อ๊บ อุ้ย ตุ้ม อ่ะ หนึ่ง สอง อึบ ตุ้ม <laughs> โอ้ย รู้เด็กน้อยเยอะอย่างเงี้ย เอาขนมมาแจกเนาะ <laughs> ผู้ถ่าก็มี มีความสุขหลายในชีวิตชนบทนะคะ ผู้คนแตกสวดๆ อ่ะ หนึ่ง สอง ปุ๊บ อุ้ย อ่ะ โดดใหม่ดู โอ้โห อ่ะ โดด โดด ดูเด็กน้อยโดดน้ำนะ คิดถึงตัวเองเลยนะคะ หนึ่ง สอง ตุ้ม <laughs> โดดบ่ โอ้ย โดดอย่างคักเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 แตกสวดๆ เลย มีความสุขหลาย ไปก่อนนะคะ อุ้ย ควายกำลังนอนเมบ เฮ้ย ทำอะไรอะลูก โอ้ เจอเด็กแล้วก็ยังเจอควายนอนเมบด้วย เอา เมื่อกี้เห็นนอนอยู่ ตื่นแล้วบะ หืม ตื่นแล้วบะ คือไม่ตัวเดียวเขาหล่อเลย มองหน้าอีก เราเป็นเพื่อนกันนะ หืม บ่มีหมู่บะ บ่มีหมู่เลย หาบ่มี เออ นะ มาเป็นเพื่อนกัน เออ นอนเมบอยู่ผู้เดียว เพื่อนฝูงไปไหนหมดอะ หืม ปกติก็จะมีเพื่อนไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ควายก็ไม่มีเพื่อนเหมือนเรานี่หว่า อะคะ เพื่อนอยู่ตรงโน้น ปะโถเนาะ ฉันก็นึกว่าแกไม่มีเพื่อนสิ มีอยู่นะ ตอนนั้นนอนเมบมีความสุขหลาย ฮัลโหล อยู่คนละที่นะ นอนเมบปะ อยากกินหมากสะหม้อจังเลย แต่ว่าไม่มีนะ โอ้ดู หมากสมอหมากสมอ น้องหมาน้องแมวเต็มรถ <laughs> เออคักขนาดนะ <laughs> น้องหมาแม่ <laughs> ม่วนบ่ม่วนบ่ ม่วนครับบ่ครับบ่ เอาก็เทคอนกรีตตรงไหนเนาะ โอ้ยม่วนหลาย ม่วนนะ ม่วนม่วนมาสั่น <laughs> ร้านในพุทธิ
สไลเดอร์ได้กี่ได้
มาแม่สไลเดอร์แม่จอนแม่น่ะสไลเดอร์แม่ เบิ้งสไลเดอร์กัน โอ้โหโหโห ม่วนหลายสไลเดอร์ เอาขึ้นได้ปะ
อะไร
อ๋อสไลเดอร์ไหม โอ้ดาขาดเด้อ โอ้ยใหญ่เป็นบ่าวเลยเนาะ เออหลานข่อยใหญ่เป็นบ่าวแล้วพี่สัน หนึ่งสองสามตูดเลยว้าวโอ้โห ม่วนกบ <laughs> แต่ไข่น้ำมันหลายมันเลยบ่ค่อยไป <laughs> โอ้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  เอาเอา เออ แต่ไข่น้ำหลาย อือหือ ขึ้นมาเอาขนมนี่แล้ว เอาขนม เอาขนมกัน
เลยมาได้เลย
มามาขนม เดี๋ยวกล้องตกมาทางนี้ก่อน
โต
มากินขนมกัน
ที่น้ำโตสไลเดอร์
ดากคาดมาสัน มากินขนมกัน
เรียงแถวไว้เรียงแถวไว้
เรื่องแถวมันมีกี่ห่อนะ
โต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 เรียงแถวโต
มีสองห่อแบ่งกันนะ
เรียงแถวนอน
ป้าเข้าแถว
สไลเดอร์โต
โอ้เข้าแถวอยู่นี่เลยป่ะเข้าแถวป้ามีอยู่สามคน ขนมมีอยู่สองห่อแบ่งกันนะ
เออตัวเล็กเอาก่อน
ตอนนี้เน้นมีสามก้อนพอดี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาก่อนเออ
โอ้ยใหญ่กับเพื่อนเอา แบ่งกันเด้อมันหมดแล้วลูก ของหมดพอดี นอกนั้นก็อาหารน้องหมาหมดแล้ว อ่ะกินเลย แบ่งกัน ไม่ก็แบ่งกันก็ได้เนี่ยเนาะแชร์กันนะลูกเนาะ เฮ้ยบังดากมาเนาะ ใส่บังดากด้วยนั่นโอ้ยดากจนขาดหมดแล้วบาทนี้เอา ดากขาด อิ๊ว ดาขายขนมหมดแล้ว หมดจริงๆ หมดแล้ว หมดเลย หมดแล้ว แบ่งกันกินลูก มีเท่านั้นละ <laughs> เก็บไว้ก่อนบะ ไปแล้วบัดนี้ อึบอึบ เอาไปกินข้างล่างนู่น เดี๋ยวค่อยแบ่งกันเพิ่นบ่ เอาตูดตูดตูด คิดถึงตัวเองเลยตูดตูดนี่ สมัยก่อนก็เล่นอยู่นี่ แต่ก่อนแต่ไคร่น้ำมาบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะ มันลื่นๆ เนาะ ถึงมื้อนี้คือไคร่น้ำ มันเป็นแบบตูดไม่ลงนะ อยู่ดีมีแฮง ไปแล้ว ไปดง สามคันพามาแต่พุ่นเจอ แล้วพ่อจะไปคันเหรอ ไปก็สั่น โอ้ยเนาะ ไปอีกแล้วค่อยนะ